ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราไม่มีความพร้อม ผมว่าเราก็ไม่สามารถที่จะช่วงชิงการเป็นอันดับที่หนึ่งได้ หลายๆคนพยายามที่จะถาม และก็หลายๆคนที่พยายามที่จะตอบกับเรื่องราวชีวิตของแต่ละคน เมื่อเราลงแข่งขันแล้วเราจะเป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอหรือตลอดกาลเนี่ยผมตอบให้เลยว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับผมผมมองว่าการเป็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นแค่หนึ่งปัจจัยหรือเป็นหนึ่งองค์ประกอบเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยมันมากับความพร้อมของเรา ความพร้อมของเรามันก็ประกอบไปด้วยความพร้อมของตัวเราโอกาสที่เราได้ ฉะนั้นการที่เราจะพร้อมสำหรับการที่จะเป็นที่หนึ่งมันต้องมีทั้งวินัยและความอดทน นะครับ บางอย่างมันอาจจะทำซ้ำๆดูน่าเบื่อ แต่นั่นแหละการที่ทำซ้ำๆหลายๆคนเขาเรียกว่าผู้ชำนาญการ นอกเหนือจากเราเชี่ยวชาญแล้ว ถ้าเราสามารถทำให้ทุกอย่างสม่ำเสมอได้ ผมว่าตรงนี้เป็นเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับ ความพร้อมที่เราจะช่วงชิงอันดับที่หนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือถ้าเราไม่ได้ที่หนึ่งแล้ว นั่นหมายถึงว่าเราเป็นที่สองที่สามเราไม่สามารถแข่งขันได้หรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเรายังแสวงหานะครับความรู้ความสามารถฝึกฝนให้เกิดความเชี่ยวชาญ ผมว่าวันหนึ่งก็ต้องเป็นโอกาสของเรา แต่ถ้าเกิดเราหยุดอยู่กับที่เดินถอยหลัง หรือล้มความคิดนั้นไป โอกาสที่เราจะไปช่วงชิง หรือยอมรับในฐานะผู้แพ้มันเกิดขึ้นแน่นอน